เดี๋ยวมา ทุกคนบอกเลยชีวิตเราโคตร อุ๊ย อะไรวะเนี่ย โคตรเศร้าเลยทุกคน เดี๋ยวนะ เราขอดูจุดพิกัด อุ้ยนู่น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 เราขึ้นมาตรงนี้มันก็เห็นแล้วนี่หว่า เนี่ย เนี่ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นตรงไหนวะ ตรงนี้ ใกล้ได้แล้ว อีเวนต์ อีเวนต์ ทุกคน อีเวนต์ yes เราอีเวนต์มาแล้วเราได้เลย ว้าว ปลาโลมาฉบับใหม่ วู้ มาดูปลาโลมากันทุกคน เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มันแมว ปลาโลมาฉบับใหม่คืออะไรวะเอ้ย อันนี้เหรอ เฮ้ย เรามาลองดูกันทุกคน ปลาโลมาฉบับใหม่ จัดการ ว้าว สุดครัวทุกคน ปลาโลมาทองยังไม่รู้เลยอะ ปลาโลมาสีทองอะทุกคน นุ่นนุ่นออบบี้แมวมาแล้วทุกคน จะว่าไปแล้วว่า เรากะจะเรากะจะเป็นสอง อี พี เอ้ยเรากะจะให้มันเป็นอีแบบไม่มี อี พี เลยอะ เออแต่ว่า แต่ว่าแบบว่าเราแบบ ไฟล์มันเต็มอะ <laughs> แล้วเราก็ต้องแบบล้างมาเสร็จแล้วก็ อี พี สองแค่นั้นก็จบแล้วอะแต่ เอามือไปกดดอนอีกทุกคนก็เลยห้า อี พี ค่ะ ครั้งนี้เราเอามือไปโดนก็แบบหกอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันห้า อี พี อยู่แล้ว เออทุกคนเราต้องแต่งตัวเป็นแมวจิ๋วอย่างด่วน นะ แมวจิ๋วแมวจิ๋วอาจเจอและแมวจิ๋ว แล้วเราจะทำอะไรให้ดูนะทุกคน เอ๊ะอันไหนนะอ๋ออันนี้อันนี้ได้ อันนี้ทุกคนเรามีอยู่ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะทุกคนนี่ เก็บเราแบบ ได้ของไอ้พวกเนี้ยที่แบบฟรีมาเยอะ เยอะหรือเปล่า